ล่าสุดพราวฟ้าการัญชิดาได้ควงสามีเสี่ยโบ๊ทเพชรยินดี มาร่วมรายการเฉโดยพราวฟ้า ได้เล่าเรื่องที่เป็นประเด็นร้อนก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องหย่าให้ทะเบียนสมรสทำงาน โดยทั้งคู่เล่าถึงเรื่องนี้ว่า พราวฟ้า ตอนนั้นพี่โบ๊ทซนดื้อไม่ได้มีกลิ่น แต่มีคนโทรมาบอกเลยเรื่องนี้เกิดขึ้นปีที่แล้ว หลังจากที่เพิ่งเท้งลูกคนเรก เพื่อนของผู้หญิงโทรมาบอกสามีเราคุยหญิงอื่นตอนแรกก็ไม่เชื่อคิดว่าใครตั้งกล้องแกล้งเราหรือเปล่าจนเราถ่ายงานเสร็จ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็เก็บไปถามเขาที่บ้านมีคนพูดบบนี้จริงไหมเขาก็กักบอกไม่มีเราก็ขอเขาดูโทรศัพท์ก็เจอ เสี่ยโบ๊ท เราไม่เคยไปเจอน้องคนนั้นเขาส่งข้อความมาเขาคุยเราก็ตอบน้องคนนี้ก็ดันไปทะเลาะกับเพื่อนๆเลยโทรหาพราวฟ้าไปหาเบอร์มาจากไหนไม่รู้ พราวฟ้า ก่อนหน้านี้พระทักด้วยพระที่พราวนับถือมากๆเราก็ลองเช็ค ก็มีจริงๆพอเรื่องนี้จบพระก็ทักอีกว่ามีอีก เสี่ยโบ๊ท นอวันนี้เราไม่สามารถเจอคนแบบนั้นได้อยู่แล้ว เพราะคนก็รู้จักเรามันอันตรายมากๆตอนนี้เลิกแล้วอันนั้นเรื่องในอดีตที่ผ่านมา พราวฟ้า เราก็เคลียร์กันเขาก็บอกว่า จะไม่ทำอีกไม่มีแล้วไอจีใครจะส่งข้อความอะไรมาเมียดูหมด ไม่ต้องติดต่อแล้ว จะมีลูกสาวแล้วไม่ได้แล้วเป็นเพื่อนได้